สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทิน วรรณบวรมานำเสนอครับ วงจรอุบาทหรือคนอุบาท วงจรอุบาทกำลังกลับมา เป็นวลีที่นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกพูดออกมาก่อนลาออกจากตำแหน่งสองวัน ก่อนหน้าศาลรัฐธรรมนูญประชุมพิจารณาเรื่องที่สมาชิกวุฒิสภา สี่สิบ คนร้องให้ศาลพิจารณาว่า นายพิชิตขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีเนื่องจากผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ ซึ่งนายพิชิตมองว่าความเคลื่อนไหวของ สี่สิบ สวเป็นส่วนหนึ่งของวงจรอุบาท ที่มุ่งทำลายพรรคเพื่อไทยเหมือนกับที่เคยทำลายพรรคไทยรักไทยเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน หากวิญญูชนไตร่ตรองด้วยสติปัญญาจะพบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยตลอดเวลาสองทศวรรษที่ผ่านมา ล้วนเกิดจากอุบาทปล้นชาติอาฆาตพยาบาทสถาบัน ที่สร้างความวุ่นวายทำให้เกิดวงจรอุบาทขึ้นมา จากความจริงว่า อุบาทเริ่มอุบัติจากคำพูดที่ว่า บกพร่องโดยสุจริต และคำพูดวลีนี้เกิดขึ้นวันที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ แปดต่อเจ็ด เสียง ให้ผู้ถูกร้องพ้นผิดจากคดีซุกหุ้น และมีข้อครหาตามมาเมื่อทนายบัณฑิตสิริพันธ์ระบุว่า น้องสาวผู้ถูกร้องพยายามติดสินบนตุลาการบางคนเป็นข้อครหา ที่ไม่สามารถเอาผิดผู้ถูกร้องได้แต่ทำให้เกิดความแคลงใจจนถึงทุกวันนี้ และถือได้ว่า มติ แปดต่อเจ็ด นั้นทำให้อุบาทฮึกเหิมได้ใจสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติสร้างความเสียหายแก่ความมั่นคงภายในและเศรษฐกิจของชาติจนเกิดวงจรอุบาทขึ้นมา กรณีที่นายพิชิตติดคุกหกเดือนนั่นถือเป็นความอุบาทต่อเนื่องที่ตกทอดมาจากความบกพร่องโดยสุจริต เนื่องจากว่า ตัวละครเป็นชุดเดียวกัน ที่ทำให้นายพิชิตเกิดอุบัติเหตุชีวิต นายพิชิตพูดก่อนลาออกจากตำแหน่งว่า ทุกคนมีอุบัติเหตุชีวิต นายพิชิตนิยามการติดคุกหกเดือนของเขาเป็นอุบัติเหตุชีวิต เนื่องจากว่าศาลสั่งจำคุกเขาในความผิดละเมิดอำนาจศาล เขาไม่ได้ถูกจำคุกเพราะติดสินบนเจ้าพนักงานแต่ประการใด เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้สอบสวนว่าเงินสองล้านบาทที่มีคนนำไปให้เจ้าหน้าที่ศาลเป็นของใครและอัยการไม่สั่งฟ้องข้อหาติดสินบนจึงพูดได้ว่าอุบัติเหตุชีวิตของสมุนบริวารกับการบกพร่องโดยสุจริตของนายใหญ่ มีความหมายเดียวกัน และมันอาจเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้เกิดวงจรอุบาทได้ หากนิยามการยึดอำนาจคือวงจรอุบาท ต้องย้อนกลับไปดูว่า พร่องโดยสุจริตทำอะไรกับประเทศไทยในห้วงเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เอาเป็นว่า เริ่มต้นตั้งแต่มั่งคั่งขึ้นกว่า ห้าพัน ล้านบาท จากรู้ข้อมูลภายในก่อนธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศลอยตัวหรือลดค่าเงินบาท เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และใช้เงินที่ได้มาจากการลดค่าเงินบาทซื้อนักการเมือง พรรคการเมืองมาอยู่ในค่าย ซื้อเสียงจนชนะเลือกตั้งเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เป็นรัฐบาล ต่อมาใช้อำนาจเผด็จการรัฐสภาทุจริตทางนโยบาย แปลงสัญญาสัมปทานดาวเทียมเป็นภาษีสรรพสามิต แปลงที่ดินวัดเป็นสนามกอล์ฟ ขายหุ้นไม่เสียภาษีให้พม่ากู้ธนาคาร เอ็กซิมแบงก์ สี่พัน ล้านบาท เพื่อนำเงินที่กู้ไปมาเช่าช่องสัญญาณดาวเทียม และอุปกรณ์สื่อสารในบริษัทครอบครัวตัวเอง ตลอดถึงการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มีพฤติกรรมนอกกฎหมายจนประชาชนประท้วงขับไล่ รัฐบาลไทยรักไทยแก้เกมการเมืองด้วยการยุบสภาหวังฟอกตัวจากการเลือกตั้ง แล้วกลับมาสร้างปัญหาให้ประเทศไทยต่อไป แต่แผนการอุบาทถูกประชาชนและพรรคการเมืองฝ่ายค้านขัดขวางต่อต้าน จนเกิดความวุ่นวาย การเลือกตั้งวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่สำเร็จหลายหน่วย หลายเขตเลือกตั้งไม่ได้ แต่หัวหน้าพรรคไทยรักไทยเวลานั้นสรุปเอาตามใจว่าเลือกตั้งผ่านไปด้วยดี เย็นวันที่ สอง เมษายน หลังจากปิดหีบเลือกตั้ง เขานั่งเฮลิคอปเตอร์ไปหัวหินเพื่อถวายรายงานผลการเลือกตั้ง ผู้ใหญ่ที่เคารพรักศรัทธาเล่าให้ฟังว่า วันนั้น องคมนตรีท่านหนึ่งตำหนิหัวหน้าพรรคไทยรักไทยว่าไม่รู้กาลเทศะ ไม่รู้ว่าเข้าสถานที่ไหนต้องมีหมายกำหนดการล่วงหน้าอย่างไร แต่งกายเหมาะสมกับสถานที่หรือไม่ แต่ในที่สุดก็ได้ถวายรายงาน และการถวายรายงานวันนั้นคงไม่ได้ดั่งใจ ตอนนั่งเฮลิคอปเตอร์กลับกรุงเทพ อุบาทจึงผรุสวาทออกมาอย่างเลวร้ายเกินจะรับได้ และนั่นอาจเป็น beginning of the end ของอุบาทในประเทศไทย และกลายเป็นจุดก่อตัวของวงจรอุบาท วันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทหารยึดอำนาจ และหลังจากนั้นคำว่าบกพร่องโดยสุจริตก็ถูกเปลี่ยนเป็นสบถคำหยาบว่า กูไม่เป็นสุข ประเทศไทยอย่าหมายว่าจะอยู่กันเป็นสุข วลีนี้เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่า อุบาทเป็นตัวบงการของความวุ่นวายในประเทศไทย ในทศวรรษแห่งความมืดมน ประเทศชาติเสียหาย เพราะการบุกถล่มการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่พัทยา และตามมาด้วยเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมือง ฆ่าทหารสังหารประชาชน จนกระทั่งรัฐบาลเพื่อไทย โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้เป็นนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ความรุนแรงที่สั่งการโดยอุบาทเงียบหายไป และความรุนแรงก็เกิดขึ้นมาใหม่เมื่อรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์สร้างผลงานเสียหายหลายแสนล้านบาทจากโครงการรับจำนำข้าว และใช้อำนาจเผด็จการสภาผลักดันออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้พี่ชายตอนตีสี่ครึ่ง และแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ก็เดินตามรอยพี่ชาย คือเมื่อประชาชนนับแสนนับล้านประท้วงขับไล่ ก็แก้เกมโดยการยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่หวังฟอกตัวจากผลเลือกตั้งกลับมามีอำนาจต่อไป แต่การเลือกตั้งตามแผนการอุบาทก็ถูกประชาชนขัดขวางจนเกิดความวุ่นวายกลายเป็นกุลยุคเหมือนสมัยพี่ชายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนสุดท้ายทหารต้องกอบกู้สถานการณ์โดยการยึดอำนาจ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์บริหารประเทศราบรื่นตลอดเวลา สี่ ปี จนกระทั่งประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่นั้นมา ประเทศไทยเผชิญกับความรุนแรงความวุ่นวาย เมื่อมีพรรคการเมืองปลุกปั่นล้างสมองสนับสนุนคนรุ่นใหม่ ให้ออกมาเคลื่อนไหวก่อความวุ่นวายมุ่งเป้าหมายทำลายสถาบันสูงสุดของชาติ มีหลายครั้งที่สมาชิกระดับแกนนำของพรรคเพื่อไทยและพรรคอนาคตใหม่ ปรากฏตัวในที่ชุมนุมของคนรุ่นใหม่ตลอดถึงการประกันตัวผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และหลังจากเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ที่พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งเป็นเสียงข้างมากในสภา แปลกไหมเมื่อสองพรรคนี้ชนะเลือกตั้งการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่เงียบหายไป คงเหลือแต่ความเคลื่อนไหวให้ปล่อยจำเลยผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และสุดท้ายเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ในวันที่นายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกโดยรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทักษิณชินวัตรก็ได้กลับบ้านหลังจากหนีคุกอยู่ต่างประเทศนานกว่า สิบเจ็ด ปี และแล้วอุบาทก็มาพร้อมกับทักษิณกลับบ้าน ทันทีที่มาถึงประเทศไทย ทักษิณได้รับการต้อนรับแบบ วี วี ไอ พี ที่สนามบิน มีรถหรูนำขบวนไปศาลต่อมาขบวนรถชุดนั้นนำนักโทษ วี วี ไอ พี ไปเรือนจำคลองเปรม และไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นมีเฮลิคอปเตอร์รับเขาไปเสวยสุขอยู่ในห้องรอยัลสูทบนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ท่ามกลางความกังขาของประชาชนทั่วประเทศว่า นักโทษชายทักษิณมีอภิสิทธิ์อะไรปานนั้น ความอุบาทที่มาพร้อมกับทักษิณสร้างความเสียหายย่อยยับให้ความยุติธรรมของไทย กรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจตลอดถึงรัฐบาลถูกสังคมวิจารณ์สาปแช่งด่าว่า เรียกได้ว่าทักษิณกลับมาสร้างความแตกแยกรอบใหม่ในสังคมไทย หลังออกจากโรงพยาบาลตำรวจในฐานะนักโทษระหว่างพักโทษ ทักษิณก็มีพฤติกรรมเหมือนก่อนถูกยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทุกประการ คือทำตัวราวกับว่าข้าคือผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ ข้าเป็นศูนย์กลางอำนาจและอาจเป็นไปได้ว่าข้าคือศูนย์กลางจักรวาลที่การบริหารประเทศไทยตลอดถึงความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัมพูชาและพม่า ข้าต้องเป็นคือผู้กำหนดตลอดถึงการแต่งตั้งการปรับคณะรัฐมนตรีในประเทศไทยล้วนแต่นายใหญ่ผู้กำหนด จึงมีการวิจารณ์กันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าใครตั้งนายพิชิต คนนั้นก็สั่งให้เขาออกจากตำแหน่งได้ และมีการพูดกันในหมู่นักวิจารณ์ว่านายใหญ่สั่งให้นายพิชิตลาออกเพื่อตัดตอนไม่ให้มีผลกระทบไปถึงเศรษฐานายกรัฐมนตรี ที่ถูกร้องให้ศาลพิจารณาว่าเป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริตและมีมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่ ที่แต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีตามบัญชาของนายใหญ่ และนายใหญ่สั่งให้นายพิชิตลาออกเพราะความคิดอุบาทที่ว่า ความผิดที่สำเร็จแล้วก็อาจแก้ไขได้ด้วยแผนการเสียมารักษาโคน ดังนั้นนายพิชิตต้องเลิกพูดความจริงเพียงครึ่งเดียวว่า วงจรอุบาทกำลังกลับมา นายพิชิตต้องพูดให้หมดว่า วงจรอุบาทกลับมาเพราะคนอุบาทเรียกหา สุทิน วรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ